เทคนิคของการยิงโดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งอะไรเนี่ยใครเป็นคนสอนนะครับท่านผู้พันท่าน
จรวยนิ่มเดช ที่ประจินบุรีที่ไปหนึ่งกับสองอ่ะที่เจริญท่านไปอ่ะ
ท่านสอนยังไงครับ
ท่านสอนบอกเอ้ย ยิงปืนไม่ต้องมีขายางบอกทำไมครับเมื่อยโทษได้ตบหัวก็กลายเป็นคนดุ เอาหมวกเหล็กมา
อืม
แกก็ ถอดหมวกเหล็ก วางลงมาเอานี่ออกเอาก็เอาขาขานี่ออกมันก็ได้จับแบบนี้ไงสมมติว่าเนี่ยมันไม่มีแล้วผมก็ถือของผมอย่างเงี้ยแอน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 เห็นไหมเนี่ยไม่มี
เสียบลงไปในนี้เลย โดยที่ใส่ใส่ถุงมือ
ไม่ต้อง ใส่ถุงมือ มันไม่ร้อนเท่าไหร่ มันออกปุ้งไปเลยมันไม่ได้ดินขับแบบปืนกลเนี่ยปืนกลมันจะร้อนเนี่ยบ้อง ซ้ายบ้องขวางายหน้าขึ้นมาสี่ห้าองศามันจะยิงแบบนี้แล้วมันจะลงเลยเช็คไปสามลูกเนี่ย ลูกที่สามจะลงเลยน่ะนั่งเงี้ยเดี๋ยวลงเลยบึ้งเรามีคำนวณอย่างนี้เนี่ยเรามองดูเอ้ย
ใช้การกะด้วยสายตา
กะใช้สายตาใช้ความชำนาญเนาะ
กะได้สายตาเออแล้วไม่ต้องใช้ไอ้ กล้องเกิ้งไม่ต้องอะไรมินลงมินเลียมภาษาอะไรไม่ต้องนี่โยกมาเฮ้ยเลยเว้ยทางนี้และไอ้คนป้อนเราบอกโจดูดิ ปั๊บเฮ้ยโดนแล้วบึ้งฟันกบ และไอ้ปืนเนี่ยมันยิงง่ายและไอ้พวกนี้นะคนหนึ่งจะต้องมีไปให้แบกไปให้ให้พวกผมเนี่ยคนละสามลูกนะ